ครับในขณะนี้ผมได้พาทุกท่านมายังชุมชน ร่วมมิตรหนึ่งซอยเทศบาล ยี่สิบแปด ตำบลบางเสร่ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีนะครับ ภายหลังชาวบ้าน ได้ ให้การช่วยเหลือ สุนัขตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งถูกทารุณกรรมด้วยการใช้เชือกฟางมัดปากมัดเท้านะครับ และนำมาโยนทิ้งไว้ภายในซอยดังกล่าวนะครับ ซึ่งในขณะนี้ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในซอยนี้นะครับ ก็ได้ทำการปิดล้อมพร้อมประสานเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนะครับ เพื่อทำการช่วยเหลือสุนัขตัวนี้ให้รอดพ้นจากการถูกทารุณกรรมนะครับ ส่วน สาเหตุจะเป็นเช่นไรนั้นในเบื้องต้นคาดว่าเจ้าของเนี่ยคงจะนำสุนัขตัวนี้ผูกปากผูกขาเพื่อไม่ให้วิ่งตามนะครับ หรือว่าเห่าให้มีผู้คนรับรู้หรือเห็นนะฮะก่อนจะนำมันมาโยนทิ้งไว้แล้วก็หลบหนีออกไปจาก บริเวณดังกล่าวนะครับ ซึ่งในเบื้องต้นผมจะพาทุกท่านลงพื้นที่ตรวจสอบหาข้อเท็จจริงในเรื่องนี้นะครับ ว่าสุนัขตัวนี้เป็นสุนัข พันธุ์อะไรมาจากที่ไหน แล้วมันถูกทารุณกรรมอะไรบ้างนะครับ หมาใครเขาครับพี่
ไม่รู้ครับ
มันมาถูกมัดถูกอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับ มาปล่อยไว้ที่นี่เหรอครับ
ไม่ไม่รู้เขาปล่อยไว้ที่นี่ละมั้ง
อ๋อมัดปากเลย
นั่นแหละ มัดปากมัดขาหน้าไว้
ครับ มันหนีพี่ต้องไปอ้อมดักไว้หรือเปล่าครับพี่ อันนี้ลูกมาแล้วเขามาช่วยแล้วลูกมา มาลูกมาแล้ว พี่เขามาช่วยลูก
ถ้าไม่เอาผ้าตะปกมันมันก็ไม่
พี่จับได้เลยพี่มันไม่กัดหรอกพี่
ปากมันอ้าได้
อ๋อครับ เอาลูกพี่เอามาช่วยลูกมาแล้ว มาช่วยลูก มาช่วยเนาะมาช่วยเนาะไม่ต้องกัดนะลูกเนาะมาช่วยเนาะ อ่ะพี่เอาข้าวมันกินหน่อยฮะ เอาลูกกินมาลูกมา มาลูกมา นี่ลูกเอาเอาเอาโหมันโดนมัดขา
อันนี้
มันมัดขา
นี่มันลูกมาเร็ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวมันเข้าปากมันซุก
โอ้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  ปล่อยบ้านพี่ต้องหมู่บ้านพี่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ
น่าจะมาตั้งแต่เมื่อคืนนี่แหละเพราะตัวมันเปียกๆอยู่
ครับ ตัวผู้ใช่ไหมพี่
ตัวผู้ครับน่าจะตัวผู้
วิ่งไปไหนแล้วต่อตรงเสา
เดี๋ยวเดี๋ยว มาดูมันก่อน คนมันเยอะตกใจเลย
ไม่ใช่หมาแถวนี้หรอพี่
ไม่ใช่ครับ
กินไป
ผมไม่รู้ไปทารุณมัน
นั่นแหละงงตรงที่ทำไมต้องผูกขาผูก
ไปกินไปกินไปลูก กินไป ไปกินไป
ขาหน้าเลยนะ
ไม่ได้ทำอะไรหรอกไปกินไป
หมาเขาเลี้ยงแหละมองดูแล้วหมามีเจ้าของแล้วเขาไอเดียไหม
ครับ
น่าจะจับมาปล่อย
กินไป
กินไปลูกปลากินเนาะ หมาไม่ดุนี่
อ่ะนี่อ่ะ
นี่พี่ตอนเนี้ยอาศัยตอนเนี้ยจับเลยก็ได้พี่
เข้ามา
โซ่อยู่นั่นแหละ นี่
โอ้ตกใจตกใจตกใจรถ <coughs> เกี่ยวไหมฮะ มีที่
มีเชือก
อ๋อมีเชือกเนาะน่าจะเกี่ยวได้พี่
มานี่มา มานี่มานี่มา
อันนี้มาลูกมา นี่มาลูกมามาลูกไม่มั่งหนีเร็วไม่กัดไม่กัดไม่เอาไม่เอามาลูกมาช่วยมาช่วยลูกมาช่วยมามาพี่เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวเขามา มาลูกมาไม่เกี่ยวข้างหลังเลยพี่มามามานี่มาลูกมา
มา
เร็ว เร็วลูกมาเร็วมาลูกมามาช่วยลูกมาช่วยเนาะ มาช่วยลูกมาช่วยมาช่วยเอามาช่วยลูกมาช่วยมาช่วยเอาล่ะพี่เกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้ว
มาพามาดิ
มาช่วยลูกมาช่วยผ้าผ้า ไม่เอาลูก อันนี้มาลูกมาเร็วเร็ว มาลูกมา
มามามานี่มานี่นี่
ออกเดี๋ยวออกหลนเดี๋ยวออกหลน <laughs> ตกใจไหม ถ้าหลุดแล้วจะไปก็ไปเลย <laughs> ไม่หลุดนะ
แกะได้
เห็นเดินเข้าไปล่องได้พี่ ไม่ใช่ฮะล่องข้างหน้าเนี่ย
นี่
ครับ อ่ะพี่
มาเด็กเอาผ้าคลุมเลย
พุบเลย มาลูกน้องมาช่วยเนาะ เดี๋ยวรถมาเดี๋ยวตกใจพี่ต้องรีบคุม โอเค นี่มาลูก มาลูกมานี่เร็วๆ มาช่วยลูกมาเร็วๆ
แกะเชือกให้
มากินแล้ว มาแล้ว อ่ะ
ปล่อยมันก่อนปล่อย
มาลูกมา
หมาเยอะมันกัดเอานะลูกมานี่เร็วๆ มันกล้าไป
ตัวนั้นก็ไม่กล้า กลัว
ไม่เอาไม่ไปไม่ไปลูกไม่ไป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 หมากัด หมากัดหมากัดไม่เอาไปลูกเอง เร็วๆไม่เอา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 มานี่เร็วๆ โอเคที่เดิมนะ
เมื่อกี้ไม่ได้ต้อนเข้าไปในเนี้ย
ไปเดี๋ยวมันทะลุออกข้างหลัง
อยู่นี่พี่อยู่ที่เดิมครับ
ไปงนเดี๋ยวมันทะลุข้างหลัง
มันไม่ทะลุหรอกมีไอ้นี่ถัง
อ๋อในนั้นน่ะนะ
เออ
ลองตา
มันตกใจป่ะแป๊บนึง โอเค
เออน่ะคุมเข้าไป อันนี้มันไม่น่ากลัวเหมือนผ้าห่ม
เราต้องจับข้างล่างไว้เดี๋ยวพี่เดี๋ยวมันมุดออก
นี่นอนอยู่นี่ คนเดียวพอ
มาแล้ว
ถ้าคนเดียวไม่ค่อยตื่น
อ๋อครับ
มุด
มันนี่เนาะ มาจะเอาออกให้
มุดไปไม่ได้มั้ง
อย่าง
ไปลูกมาแล้ว
เนี่ยพี่เข้างี้ก็ได้พี่ไม่น่าจะหลุดละ เอาลูกมา
เร็ว
พี่ล้อมไม่นะครับไม่หลุดละอ่ะเหยียบให้เอาลูกมาลูกมาเอาออกก่อนเนาะ
มาเร็วมาเร็ว
เอาออกก่อนนะลูกมามาช่วยมา
จับได้ป่ะ
โซ่โซ่
ได้พี่อยู่อย่างนี้นะ
ต้องใช้โซ่
โซ่ โซ่อีกแล้วอ่ะ
เออโซ่อีกอะ
มันได้ยินเสียงโซ่แล้วตกใจดิ
เอาลูกนะมาช่วยเนาะ มาช่วยลงไม่ต้องหนีแล้วไม่ต้องหนีแล้วมาช่วยมาช่วยเดี๋ยวหลุดก็ไปได้แล้วเนาะ
ที่ตัดที่ตัดมาด้วย
เนาะ หลุดก็ไปได้แล้วลูกอืมนางฐานเนี่ย ใครมามัดมันไว้อย่างนี้เนี่ย อืม
วางเหยียบเหยียบไว้นะไอติน
ครับ อ่ะพี่เข้ามาเลยพี่ พี่เอามือคล้องเข้าไปข้างในพี่พี่คล้องเข้าไปข้างในเลย เดี๋ยวพี่ล้อมด้านนู้นไม่หน่อย พี่พี่พี่จับตะข่ายงั้นนะอ่ะพี่ผู้หญิง เอาลูกมา
มา
ไม่ไม่กัดหรอกครับไม่กัดไม่กัดนะ
มาลูกมา
ล้อมนะ เอาลูกมามาช่วยลูกมาช่วยมาช่วยมาช่วย
เชือกอะไรไม่มี
นี่สิเชือกเชือก
มีเชือกปะ
เชือก
ฟาง
มาช่วยลูก
เออไหนล้อมอ้อมคอไปเลย ลอดใต้คอมันนะ เชือกมันแน่นปาก เออ
ได้ไหมได้ไหมฮะอ่า
นะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เดี๋ยวเอากรรไกรตัดขาก่อนนะ
จับจับไว้ให้แน่นๆโซ่ ต้องทีหมามันนั่นแล้ว เนี่ยมัน
ไม่กัดไม่กัดนะไม่กัดนะ
เออมันไม่นี่หรอก ค่อยๆไม่ต้องแหย่เข้าไปเลย ทีละนิด
เอาลงมาเอาออกให้
ระวังทิ่มตามัน
ทิ่มหรอกถ้ามันไม่เนี่ย
เออ
อ่าหลุดแล้วลูกหลุดแล้วลูกหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วอ่ะป่ะป่ะ
แค่นี้
หลุดแล้วครับเราจะเบาป่ะลูกป่ะ
จะปังเงกเลย
ที่ขามีป่ะ
<laughs> มีป่ะหมดยัง
หมดแล้ว
หมดละ
โหมัดซะ
อืม
อ้อมจับคอไว้
อ่ะลูกป่ะอืมมา
ลองอ้อมคอไว้
มามาลูกมา
อยู่ง่ายๆครับไอ้นี่แหละ
เอ
เอาไหม
อดื้อเนี่ยลองลองดูพี่
พอแล้วไว้นั่นแหละไม่เอาหรอก
เอาไม่เอาอ่ะ
มันปากมันตัดแล้วอย่าไปนั่นเออปล่อยมัน
อืม
<laughs>
พัก มันไม่ไว้ใจเรา
อืม อืม
เอาละ
อ่านิดนึงให้
ไป มาเร็วๆไปป่ะ
พี่ครับเออพี่พี่มาเจอหมาตัวนี้ตั้งแต่ตอนไหนครับพี่
อ๋อเมื่อเช้าอะครับ
เนี่ยป้าเขาเจอ
แต่มีคนนู้นเขา
อ๋อ
ตั้งเมื่อคืนแล้ว
เห็นก่อน
ครับ
เขาเห็นตั้งแต่เมื่อวาน
ครับมันถูกมัดปากมัดมือไว้อย่างนี้เลยตลอดเลยเหรอพี่
ครับ
อ่า
ครับ
ไป
คิดว่าเทศบาล
ไม่ใช่ไม่ใช่หมาที่นี่หรอครับพี่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่หรอก
ครับ โอเคอุ้ยเหนื่อยมัน
มาตั้งแต่เมื่อคืนนั่นแหละ
ไป ไปได้
<laughs> นอนนะอืม
แรง มันเห็นมันนอนดิ้นไปไหนวะเนี่ย
มาดิ
กินน้ำเนาะเดี๋ยวกินน้ำนะลูกเนาะ กินน้ำเนาะ อ่ะเรากินลูกมา อ่ะ น้ำเปล่าอยู่น้ำเปล่า กินน้ำลูกกินน้ำลูก น้ำ <laughs> ตกใจมันก่อน
มานี่มานี่ จะเข้าไปทำไมลึก
<laughs>